ครับ สวัสดีครับผมตะแตมจาก โอ จี มี Entertainment ครับผม
ขอคำนิยามสามคำความเป็นตัวเราก่อน
อ๋อผมมองว่าตัวผมนิยามของผม น่าจะเป็น นิ่งเท่ขรึมครับผมอืมอันนี้คือ จากที่หลายๆคนน่าจะมองเราด้วยด้วยด้วยสีหน้าเราที่มันอาจจะนิ่งแล้วก็เอ่อสไตล์ของเราอะไรเงี้ยครับ
เริ่มต้นของการเดินทางสายนี้ของเรา
คือจริงๆต้องบอกว่าตัวแตมเองเนี่ยไม่ได้มีความคิดที่อยากจะเป็นศิลปินตั้งแต่แรกเลยครับก็เราเหมือนเราหลงรักในการเต้นซะมากกว่าเราจะเน้นไปทางการเต้นแต่ว่า เหมือนสุดท้ายเราก็ อยากลองอะไรใหม่ๆแล้วกันครับผมก็เห็นพี่แกงเขาเปิดออดิชั่น หาหาศิลปินเราก็ ตอนณตอนนั้นเรายังคิดว่าตัวเองอ่ะยังยังไม่พร้อมด้วยซ้ำที่จะเป็นศิลปิน เราก็ไม่รู้ว่าพี่แกงเห็นอะไรในตัวเราแล้วกันแล้วก็ได้เข้ามาในค่ายแล้วก็ฝึกพื้นฐานฝึกการร้องการแรปแล้วก็เคยเดบิวต์มาสุดท้ายมันก็ มันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จครับมันเหมือนด้วยสถานการณ์พอเดบิวต์ปุ๊บก็มีโควิดมาพอดีวงก็เลยไม่ได้ไปต่อแล้วตอนนี้ก็สมาชิกในวงก็แยกย้ายกันไปทำนู่นทำนี่แต่ละคนก็อยากไปเป็นนักแสดงอยากไปเล่นซีรีส์อยากเป็นศิลปินเดี่ยวหรือแบบอยากไป เป็นอินฟลูเอนเซอร์อะไรเงี้ยครับทุกคนก็แยกย้ายกันไปหมดเหลือตัวเราที่ ยังตอบตัวเองไม่ได้ว่าจริงๆแล้วเราอ่ะต้องการจะทำอะไรจนกระทั่ง ทางช่องวันเขาก็เปิดรับสมัครเป็นชื่อรายการว่า L Boy Band ตอนนั้นเราไม่รู้เลยมัน L L Boy Band คืออะไรแล้วก็ พี่แกงก็อ่ะลองไปก่อนมันของช่องวันมันดีอยู่แล้วแหละแล้วก็เราก็ไปด้วยความรู้สึกที่ไม่รู้หรอกว่ารายการมันจะแมสไหมหรือว่าคนจะรู้จักเราไหมเราแค่รู้สึกว่าเออในเมื่อเราไม่มีอะไรทำอ่ะเราก็ไปเถอะเราก็ไปออดิชั่นปรากฏว่าพอออดิชั่นผ่านก็ ก็
ไปคนเดียวเลยใช่ไหมตอนนั้น
ไปคนเดียวเลยครับ
ไม่ได้รู้จักใครเลยก่อนหน้านั้น
อ๋อผมผมรู้จักกับต้าอู่แล้วก็เจลเลอร์ส่วนตัวอยู่แล้วรู้จักกันมานานครับผมผมก็พอผมสมัครปุ๊บ แล้วก็ เราเป็นคนเข้าสังคมไม่เก่งเราก็ถามเจลว่า ไปเปล่าเจลบอกรายการอะไรอ่ะบอกเนี่ยมันเป็นชื่อ L Boy Band ส่งไปก่อนอะไรเงี้ยอ่าเจลก็ไปแล้วผมก็ทักต้าอูไปต้าอูว่าอ๋อส่งไปแล้วก็แล้วก็บังเอิญว่าอ่าเราก็ออดิชั่นผ่านด้วยกันทั้งสามคนแล้วก็ไปเจอกันครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันตั้งแต่แรกจนตอนนี้จบรายการผมยังไม่เคยได้ทำงานกับต้าอูเลย ใช่ทั้งที่รู้จักกันมานาน
อ่าฮะ แล้วถ้านอกจากสองคนนี้ที่เรารู้จักอยู่แล้วเพื่อนคนแรกในรายการของเรา
เพื่อนคนแรกในรายการของผม
หรือหรือใครที่แบบเข้ามาคุยกับเราคนแรก
คือ คนที่คุยกับผมคนแรกๆก็จะเป็นสมาร์ทครับผมผมสมาร์ทน้องพลูแล้วก็ชีต้าครับผมก็ผมออดิชั่น เอ่อติดกับน้องพลูเลยผมออก่อนน้องพลูก็ออตามแล้วก็ก่อนหน้าผมก็เป็นเชสเตอร์ออฟโรดครับผมก็ตอนนั้นเราไม่รู้หรอกว่าใครจะผ่านไม่ผ่านแต่เราก็อวยพรกันว่าเอ้ยขอให้เจอกันต่ออะไรเงี้ยสุดก็แลกแลกไอจีกันไว้ก็ได้คุยกับน้องพลูแล้วก็ถาม น้องน้องแบบช่องวันเขาโทรมาหรือยังอะไรเงี้ยเออ น้องพลูบอกว่าโทรมาแล้วครับของพี่โทรมาหรือยัง ของพี่ยังไม่โทรมาเลยว่ะ <laughs> ใช่ซึ่งตอนนั้นอ่ะผมจำได้เลยเขาอ่ะ อ่านัดปรับพื้นฐานมันยี่สิบเก้าครับผมก็ตาอู๋ก็เขาโทรมาแล้วอู๋บอกว่ายี่สิบเก้า เจลก็บอกว่ายี่สิบเก้าภูก็บอกว่ายี่สิบเก้าผมก็ ทำไมเขาไม่โทรมาซึ่งตอนนั้นอ่ะวันที่ยี่สิบหกแล้วครับ เออ สรุปก็คือเขาอ่ะโทรมาวันที่ยี่สิบแปด โอ้ผมแบบตอนนั้นผมก็ผมก็นั่งนั่งเฝ้ามือถือตื่นมาผมก็เช็คมือถือเอ๊ะมีสายไม่ได้รับหรือเปล่าก็ไม่มีแล้วก็แบบเราก็เริ่มตัดพ้อตัวเองแล้วก็ถามพี่แกงหรือว่าหรือผมผมไม่เก่งหรือเปล่าหรือว่าผมไม่ใช่ type ที่รายการเขาต้องการหรือผมอาจจะแบบดูแบบด้วยรอยสักหรือว่าสไตล์ของเรามัน มันไม่ค่อยจะเป็นแบบพิมพ์นิยมหรือเปล่าไงเขาไม่เอาเราหรือเปล่าจนวันที่ยี่สิบแปดผมจำได้เลยเก้าโมงเช้าพี่แกงโทรมาไอ้แต้มเขาโทรมาแล้วเว้ย เราก็ดีใจมากตอนนั้นผมร้องไห้เลยครับร้องไห้ทำไมก็ไม่รู้เพิ่งเข้ารอบออดิชั่นใช่ดีใจแล้วก็ ก็ต้องขอบคุณช่องวันกับ Lazada จริงๆที่ทำให้คนเห็นเรามากขึ้นแล้วก็ รู้จักเรามากขึ้นแล้วกันครับคือจริงๆผมก็ ด้วยสไตล์การแรปของผมหรืออะไรเงี้ยมันผมเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วผมก็แรปแบบนี้มาตั้งแต่ตอนที่ผมเดบิวต์กับพี่แกงไปแล้วแต่ว่าไม่มีใครเห็นผมก็จนตอนนี้คนรู้จักผมมากขึ้นคนชอบการแรปของผมคนจำเสียงผมได้ผมก็รู้สึกว่ามัน complete กับผมมากแล้วครับ
เรากดดันไหมคะเพราะเราเคยเดบิวต์มาก่อนแล้วเรากำลังเข้าในรายการ
ถามว่ากดดันไหมเรา เราแอบรู้สึก รู้สึกเขินๆกับเพื่อนๆที่เขาแบบอ่าน้องๆอายุสิบแปด สิบเก้าแบบ เขามาถามเราแบบเอ้ยพี่เคยเดบิวต์แล้วหรอแบบมันเป็นยังไงความรู้สึกมันเป็นยังไงเราก็ เราก็ไม่กล้าตอบแบบยืดอกละกันครับเราไม่กล้าตอบอย่างภาคภูมิใจว่ามัน มันน่าภูมิใจเพราะว่าสำหรับเราการเดบิวต์ที่เราได้เดบิวต์มามันยังไม่ ไม่ประสบความสำเร็จคนยังไม่รู้จักเราด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีคนรู้จักมากขึ้นแต่ว่า มันอาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่าความประสบความสำเร็จละกันครับก็ก็แอบเขินๆน้องๆแบบเออน้องๆเป็นแบบหน้าใหม่กันทั้งนั้นเลยเราเราเราเคยเห็นอะอย่างโชกุนชีต้าเจลเลอร์เคยเดบิวต์มาแล้วอะไรเงี้ยทุกคนก็จะรู้สึกเหมือนกันว่า เออเราก็แอบเราแอบเราแอบแก่แล้วนะในรายการนี้
stage ไหนหรือโชว์ไหนที่เราแบบ จำไม่ลืมเลย ที่สุด
stage ที่ผมจำไม่ลืมผมว่าน่าจะเป็น ผมให้ stage อ่า stage ที่สองครับเป็น stage ที่ผมชอบที่สุดแล้วก็ คงจะจำไม่ลืมเลยมันเป็น stage อ่า Mission International ก็คือเป็นอ่าผมร้องผมร้องของเพลง ตูตูของแบ็คพิงครับผมผมจำได้เลยตอนนั้น คือด้วยความที่มันเป็นภาษาเกาหลีเราก็ต้อง มานั่งแบบอ่านคาราโอเกะอีกบางคำเราไม่รู้ความหมายด้วยซ้ำแต่เราก็ต้องมานั่งท่องนั่งท่องนั่งท่องแล้วก็ มันเป็น mission ที่ จับคู่ครับแข่งเป็นคู่คนชนะก็ชนะเป็นคู่อย่างเงี้ยซึ่งผมอ่ะณตอนนั้นผมเป็น lower ก็คือไม่ได้ติด upper ไม่ได้ติดสิบห้าคนแรกก็สมุยก็เลือกผมไปผมก็แอบแอบกดดันว่า เราจะไป เป็นตัวถ่วงน้องหรือเปล่าเราจะทำให้สมุยลำบากหรือเปล่าเราก็เลยแบบ ฮึดฮึดสู้ฮึดสู้เราตั้งใจซ้อมมากในเรื่องของการเต้นในเรื่องของการแรปเราทวนท่าเราทวนเราทวนเนื้อเพลงตลอดจนกระทั่งวันที่เรา blocking อะครับแบบซ้อมอยู่ดีๆแล้วก็เรา เราใส่รองเท้าเต้นแล้วเหมือน ข้อเท้ามันก็พลิกครับผมผมก็ อ่ะเริ่มเครียดละ จนกระทั่ง ช่องวันเขาก็พาผมไปที่โรงพยาบาลตอนนั้นเลยเขาคุณหมอก็บอกผมว่า จริงๆอ่ะมันมันเต้นไม่ได้มันต้องพักเป็นอาทิตย์เลยเพราะว่าแบบเอ็นข้อเท้าอักเสบแต่เราก็แบบ เหมือนสมุยก็โทรไลน์มาหาเราว่าแบบเออเป็นไงบ้างไหวหรือเปล่าทุกคนก็เป็นห่วงอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าหมอไม่ให้เต้น ผมก็พอรายการเขาก็หาทางออกให้ว่าเออมันจะยังไงมันจะยืนร้องหรือนั่งเก้าอี้ร้องอะไรได้บ้างเนี่ยจนสุดท้ายผมก็ ผมก็ขอเขาขึ้นแบบ ขอเขาขึ้นจนได้จนแบบอ่ะสุดท้ายเราก็ได้ขึ้นโชว์แล้วก็ ตอนนั้นเราได้ upper มาแล้วก็พอจบโชว์เราก็ร้องไห้กับสมุยแล้วก็แบบเราขอบคุณรู้สึกขอบคุณไปหมดเราขอบคุณสมุยที่เป็นห่วงขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแล้วขอบคุณตัวเองที่กัดฟันสู้อะไรเงี้ยจนทำให้ คนอ่ะรู้จักเราจาก stage นั้นเยอะมากเลยครับก็เหมือน เหมือน stage แรกคนยังไม่ค่อยเห็นผมสักเท่าไหร่แต่พอ stage แบล็คพิงค์มีคน ชื่นชมผมในเรื่องของเสียงแรปการเต้นหรือว่าน้ำเสียงอะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจที่ ได้โชว์แล้วก็ภูมิใจกับตัวเองใน stage นั้นที่สุดครับ
ฝืนเต้นเลยเหรอคะข้อเท้ายังเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับก็ก็คือตอนที่ผมเต้นก็คือจะตรงข้อเท้าก็คือพันพันผ้าก๊อซไว้แล้วก็อัดสเปรย์แล้วก็เต้นไปเลยครับก็ ก็ต้องยอมรับว่ามัน มันก็ ถามว่ามันคุ้มไหมผมว่ามันก็ มันก็ไม่เสียเปล่ากันครับมัน จนจบจบโชว์ผมก็กลับบ้านไปผมก็ต้องไปโรงพยาบาลไปเอ็กซเรย์แล้วก็แบบมันก็ร้ายแรงแต่ว่าสุดท้ายเราก็รู้สึกว่าเออถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้อะ เราก็คงเต้นต่ออยู่ดี
แล้วตอนนี้ดีขึ้นหรือยังคะ
อ๋อหายแล้วครับหายสนิทแล้ว ตอนที่ผมเต้น stage แรกผมก็มีอุบัติเหตุก็เหมือนโดนโดนใครสักคนนี่แหละในทีมเหยียบเหยียบมือแล้วมือก็แบบมือซ้นใช่ stage ที่สองก็ข้อเท้าพลิก stage ที่สามมันเป็นรักติดไซเรนครับที่มันต้องมีโต๊ะมีแฟ้มอะไรเงี้ยผมนั่งโต๊ะอยู่ดีๆแล้วแบบขาโต๊ะมันพับผมก็ ก้นแบบ ใช่กระแทกพื้นอะไรเงี้ย stage stage ที่มีพี่บิ๊กออร์แกนิกมาแรปด้วยผมก็ไมค์กระแทกปากอะไรเงี้ยผมแบบเหมือนทุกคนต้องทักว่าแบบไอ้แต้ม stage หน้าทำประกันไว้หรือยังอะไรเงี้ยเออเลือกเอาเลยจะเอาตรงไหนตรงคิ้วหรือตรงคางอะไรเงี้ยทุกคนจะให้เหมือนผมเป็นตัวซวยเรื่องของการเจ็บตัวตลอดอะไรเงี้ยครับใช่ก็เลยพอจบรายการก็อยู่เฉยๆไม่อยากไม่อยากทำอะไรเลยเพราะว่ากลัวจะเจ็บตัวครับ ใช่ช่วงนี้ช่วงนี้เน้นเรื่องสุขภาพเป็นห่วงสุขภาพตัวเองที่สุดเลยครับแบบไม่ได้โฟกัสในเรื่องของการเงินการงานความรักอะไรไม่เลยครับเอาเอาสุขภาพไว้ก่อน
partner ที่ส ที่สุด
partner ที่สนิทที่สุดในรายการก็ ยกให้น้องสมุยแล้วกันครับใช่สมุยเป็นคนที่ คือผมมองภาพตัวเองไม่ออกเลยถ้าถ้าวันนั้นสมุยไม่เลือกแตมเป็นคู่หู เราเราไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่า เราจะไปอยู่เพลงอะไรหรือจะมีใครอยากเลือกเราหรือเปล่าเราแบบ คนอาจจะไม่เห็นผมเลยหรือผมอาจจะไม่ได้เป็น upper เลยผมอาจจะ ไม่ได้อยู่ในเพลงรักติดไซเรนผมอาจจะไม่ได้อยู่ในเพลงวัดปะละอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าการที่สมุยเลือกผมมาเป็นดูโอในวันนั้นนะมันค่อนข้างจะเป็นจุดเปลี่ยนจุดสำคัญในรายการ LAZiCON สำหรับผมเลยเพราะว่า ผมก็ผมผมบอกตัวเองตลอดผมบอกสมุยตลอดว่าเออต้องขอบคุณสมุยจริงๆที่เลือกที่เลือกขอบคุณจนสมุยเบื่อแล้วก็ยังขอบคุณอยู่จนจนจบเวทีจนแบบจะแยกกันผมก็ยังขอบคุณน้องว่าเออขอบคุณที่เลือกนะเว้ยอะไรเงี้ย
พูดถึงครอบครัว LAZiCON บ้าง
ก็ คือจริงๆอันนี้แบบพูดจริงๆเลยตั้งแต่จบรายการนะครับผมผมไม่ได้ผมไม่ได้คุยกับใครเลย ใช่แบบ ไม่คุยเลยครับเหมือนไม่ใช่ว่าไม่อยากคุยแต่เราอะ ไม่พร้อมที่จะคุยกับใคร เราเราไม่อยากที่จะ เจอใครหรือพูดอะไรกับใครแล้วมันทำให้ flashback ถึงความทรงจำในรายการเพราะมันค่อนข้างจะเรื่องพวกนี้มันค่อนข้างจะ sensitive มันเหมือนคนที่ ดูหนังดราม่าหรือหนังเศร้าๆแล้วมันยังอินอยู่มันยัง hurt อยู่มันแบบ ผมไม่อยากจะต้องมา คุยกับใครแล้วแบบมีความรู้สึกว่าเออนึกถึงตอนนั้นเนาะตอนตอนที่เรา train ด้วยกันหรือตอนที่เราเข้าตึกทุกวันอะไรเงี้ยหรือตอนที่เราต้องไปตรวจโควิดด้วยกันอะไรเงี้ยมันค่อนข้างทำให้ผมรู้สึก รู้สึก emotional กับมันแล้วผมก็ ช่วงนี้ผมก็ยังไม่ได้คุยแล้วผมคุยแค่กับเจลแบบผมคุยน้อยมากเลยครับแบบ เหมือนเรา ตัวเราเองก็ยังไม่พร้อมตัวเราเองก็ค่อนข้างจะ แอบ แอบ fail กับกับตอนจบรายการเพราะว่าเออเราก็ไม่ได้เดบิวต์ถามว่าเราเสียใจไหมเรามันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราต้องเสียใจครับผมเพราะว่าแต่ผมมองว่ามัน มันมีแพ้ก็ต้องมีชนะแล้วเราก็รู้สึกว่าจริงๆอ่ะสิ่งที่เราได้มามันก็คุ้มคุ้มมากพอแล้วแต่แค่ มันคือความคาดหวังที่ไม่ได้เป็นอย่างที่หวังมันก็เลยแอบผิดหวังครับผม
ถ้าอย่างนั้นรายการนี้ให้อะไรกับเราบ้างคะ
รายการนี้ผมว่ารายการ LAZiCON อ่ะเป็นเหมือน เป็นเหมือนคนชุบชีวิตผมเลยเป็นคนที่ เป็นสิ่งที่ทำให้ผมอ่ะ โตขึ้นเก่งขึ้นแล้วก็เรียนรู้ความผิดพลาดเรียนรู้ทุกอย่างแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตอบรับจากกระแสหรือว่าในเรื่องของหลังบ้านที่ การฝึกสอนในเรื่องของวินัยการ train การร้องการเต้นหรือว่าเรื่องของ mindset ความรับผิดชอบอย่างเงี้ยมันทำให้เราอะโตขึ้นทั้งที่เราเมื่อก่อนเราคิดว่าเราอะ มีความรับผิดชอบอยู่แล้วเพราะเราก็เคยเป็นหัวหน้าวงมาก่อนแต่ตอนนี้ผมว่าผมอะโตขึ้น เยอะมากๆจากจากรายการเลยครับก็ผมไม่รู้ว่าผมจะขอบคุณยังไงแต่ผมรู้สึกว่า เออ ถ้าไม่มีช่องวันกับรายการลาซาด้า ผมคงไม่ได้มาถึงตรงนี้จริงๆครับ
แบบอยากให้พูดถึงครอบครัวมีอะไรอยากจะพูด
ก็ จริงๆผมก็มีโอกาสได้ไปเจอเพื่อนๆใน LAZiCON บางคนแล้วในวันเกิดต้าอู่อะไรเงี้ยแต่เราก็ยังไม่ได้เจอทุกคนเพราะว่าอ่ามันมีบางคนที่ไม่ว่างอย่างวันนั้นออฟออฟโรดก็ไม่ได้มาไดมอนด์ก็ไม่ได้มาเงี้ยผมก็มีโอกาสผมก็อยากจะ อยากจะพูดคุยกับทุกคนในความรู้สึกที่ ในความรู้สึกที่มันไม่ต้องมีความนอยความคิดถึงวันวานอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าเรา พร้อมอ่ะเราก็อยากจะนัดเจอทุกคนเราอยากไปกินข้าวเราอยากไปปาร์ตี้กับทุกคนอยากไปเล่นบาสด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเมื่อก่อนเขาจะมีมีไลน์กลุ่มเล่นบาสของ LAZiCON ก็คือแอบไปเล่นบาสหลังเวลาอะไรเงี้ยผมก็ ผมไม่ได้ไปเจอใครเลยก็ คิดว่าตอนนี้ก็มันผ่านมาค่อนข้างจะนานประมาณนึงแล้วก็อยากเจอครับอยากแบบอยากเจอน้องๆอยากไปเล่นเกม ผมไม่ได้เล่นเกมกับคอปเปอร์ผมไม่ได้คุยกับใครเลยช่วงนี้ผมผมก็เริ่มเหงาแล้วแหละผมอยากผมอยากเจอคนอื่นบ้างอะไรเงี้ยอยากอยากมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆบ้างเพราะว่ามันมัน คนมันผูกพันกันมาตั้งสี่เดือนพอพอวันหนึ่งมันไม่ได้เจอมันก็เหมือนมันเหมือนคนอกหักที่เริ่มคิดถึงคิดถึงวันวานตอนนี้ผมก็เริ่มรู้สึก รู้สึกเหมือนอยากไปง้อเขาอะไรเงี้ยแต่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 ไม่รู้จะไม่รู้ว่าทำไมต้องง้อแต่แค่รู้สึกว่ามันเริ่มคิดถึงแล้วก็อยากจะเจอกันอะไรเงี้ยครับผม
เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้มาแสดงความยินดีกับเราแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีผลงานละ
อ๋อ
งานเดี่ยวละเออยังไง อัปเดตหน่อย
ใครบอก
ประธานค่ายบอกเรียบร้อยแล้ว
ก็ใช่ครับก็ล่าสุดผมเพิ่ง วางแผนโปรเจกต์ของปีนี้เสร็จก็จะมี solo debut ของตัวเองสักทีครับผมเออสักทีผมก็ตื่นเต้นแล้วก็อยากจะมีมานานแล้วเพราะว่า เราอ่ะยังไม่เคย ยังไม่เคยกล้าเรียกตัวเองว่าเป็นศิลปินด้วยซ้ำเพราะว่าต่อให้จบรายการเราจะรู้สึกว่าเราเก่งขึ้นก็ตามแต่เราก็ไม่กล้าพูดได้เต็มปากว่าเราคือศิลปินคนหนึ่งผมก็อยากจะใช้โอกาสที่ผมได้มาแล้วก็ความรู้ที่ผมได้มาไม่ว่าจะเป็นจากพี่แกงแล้วก็จาก LAZiCON เนี่ยใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดโดยการทำเพลงที่ออกมาดีจริงๆผมใช้เวลากับมันมากแล้วผมก็ ค่อนข้างจะไม่รีบไม่ร้อนกับมันเลยแบบผมนั่งแต่งแรปอยู่แล้วผมก็รู้สึกว่า ขี้เกียจแล้ว แล้วก็ไม่แต่ง ผมผมผมค่อนข้างจะไม่อยากจะเร่งตัวเองไม่อยากทำให้งานมันเครียดเกินไปผมค่อนพยายามทำให้มันออกมาสบายที่สุดชิลที่สุดก็คิดว่า plan น่าจะเป็นช่วงก่อนวันเกิดครับเพราะว่าวันเกิดก็จะมี fan meeting อีกใช่ก็เลยคิดว่าอยากจะเอามาร้องให้ทุกคนฟังในวันเกิดครับผมก็ แล้วก็จะมี ต้นปีหน้าที่มีโปรเจกต์พิเศษอันนี้พูดไม่ได้จริงๆแต่ว่า spoil ประมาณ spoil แบบเบาๆว่าจะมีคนชื่อย่อด้วยเจลลงท้ายด้วยเลอร์จะมีโอกาสได้ร่วมงานกันแต่ว่าไม่ได้พูดชื่อตรงๆนะอันนี้ไม่ได้พูดชื่อนะครับก็ไปถ่ายเอาว่าใครเออก็เดี๋ยวต้นปีก็ ก็จะมีโปรเจกต์พิเศษที่ กำลัง คุยกับผู้ใหญ่แล้วก็กำลังคุยเรื่องสมาชิกอะไรเงี้ยครับก็ เร็วๆนี้ก็ไม่เร็วหรอกครับมกราปีหน้าครับผมก็รอติดตามระหว่างนี้ผมมั่นใจว่าเจลก็คงทำงานหนักไม่แพ้กันผมก็ทำงานหนักเหมือนกันก็หวังว่าทุกคนจะได้รับชมผลงานดีๆแล้วก็สื่อบันเทิงต่างๆไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของเพลงหรือว่าอาจจะมีผลงานแสดงออกมาให้ทุกคนได้ติดตามอันนี้ก็ยังไงก็รอติดตามครับทั้งปีนี้ผมจะใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดให้ทุกคนมีความสุขที่สุดเลยครับ โอ้ย คือผมจะบอกว่าวันแรกที่ผมเข้ารายการ LAZiCON ผมเดินเข้าตึกแกรมมี่ไม่มีใครรู้จักผมเลยครับใช่แบบ เหมือนเหมือนแบบมันก็มีคนอ่าเราเดินมากับเพื่อนบางกลุ่มเงี้ยเขาก็ถูกทักถูกขอถ่ายรูปเราก็เป็นหนึ่งคนที่ ที่ไม่มีใครถ่ายรูปกับเราละกันไม่มีใครรู้จักเรา จนณตอนนั้นผมจำได้เลยผมต้อง ผมต้องรอข้าวรออาหารตามสั่งแล้วเอาวันนี้จะได้กินกะเพรานะวันนี้จะได้กินคะน้านะอะไรเงี้ยจนแบบมันค่อยๆโตขึ้นในแต่ละวีคที่รายการมันออนจนคนรู้จักผมมากขึ้นคนมาเจอผมมาเจอหลายๆคนมาเจอเด็กฝึกสามสิบห้าคนมาขอถ่ายรูปแล้วก็ ทุกวันนั้นผมจำได้เลยความรู้สึกที่วันนี้ food support เราจะเป็นอะไรนะวันนี้หรือแบบอ่ะสามสิบห้าคนนะครับบางทีอาหารมันเยอะก็แบ่งกันกินอะไรเงี้ยอ่ะเอาวันนี้ไปกินของหวานของไดมอนด์อ่ะวันนี้ไปกินเครื่องดื่มชีต้าอ่ะไปกินอาหารแบบไปกินข้าวของแม่เอกอะไรเงี้ยผมจำได้เลยผมกินกะเพราเนื้อแม่เอกผมกินน้ำส้มชีต้าผมกินโดนัทไดมอนด์กับหมีภูอะไรเงี้ยผมก็แบบเหมือนเป็นบุฟเฟ่เลยครับทุกวันนี้ก็ผมว่าทุกคนในรายการก็ค่อนข้างจะ มีความสุขกับความรักที่ได้รับผมเองก็เป็นหนึ่งคนที่รู้สึก ตื้นตันละกันที่ไม่คิดว่าจะมีคนรักเราไม่คิดว่าจะมีคนโหวตให้เราเยอะขนาดนี้มันมีคนที่มีแฟนคลับคนหนึ่งที่โหวตให้ผมจน เข้าโรงพยาบาลครับ admit เลยเพราะเหมือนแบบ กดทั้งวันกดทั้งคืนแบบผมจำได้เลยช่วง final นะครับมันมันเปิดโหวตยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาก็กดทั้งคืนจนสุดท้ายเขาก็ไป admit ที่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยผมอะตอนแรกอะผมไม่ ไม่เสียดายนะที่ผมไม่ได้เดบิวต์แต่ว่าพอเรารู้ว่ามันมีคนที่ทุ่มเทเพื่อเราเราก็รู้สึกแอบรู้สึกผิดแล้วกัน เขาเองก็รู้สึกผิดกับเราที่ส่งเราไปถึงฝันไม่ได้แต่เราอ่ะก็รู้สึกผิดไม่แพ้กันที่ทำให้เขาต้องเสียใจทำให้เขาต้อง ต้องเศร้าไปด้วยอะไรเงี้ยผมอะพยายามจะไม่เศร้าแต่พอพอเห็นคนแบบอ่า ดี เอ็ม มาแฟนคลับจดหมาย ดี เอ็ม มาว่าเอ้ยขอโทษขอโทษรู้สึกผิดอะไรเงี้ย เราอ่ะเราอยากบอกเขาด้วยซ้ำว่าเราอ่ะต้องเป็นฝ่ายขอโทษมากกว่าอะไรเงี้ยที่แบบเราพยายามได้เต็มที่แล้วจริงๆแต่มันมาได้เท่านี้อะไรเงี้ยเออคน เรา เราก็พยายามบอกทุกคนว่าภูมิใจกับมันดีกว่าภูมิใจกับคะแนนที่ได้รับภูมิใจกับอันดับที่ได้มาอะไรเงี้ยเพราะว่า ผมมองว่าคะแนนผมตั้งแต่วันแรกที่เข้ารายการอ่ะมันอัพขึ้นเรื่อยๆเลยครับจากตอนแรกผมจำได้เลยคะแนนผมตอนที่ผมได้ที่สี่ประกาศผลรอบแรกผมได้คะแนนประมาณ สามแสน กลางๆแล้วพอตอนที่ผมได้ที่ห้าคะแนนผมก็ขึ้นไป หกแสน พอรอบ final คะแนนผมก็ขึ้นไปหลักล้านผมรู้สึกว่าเออต่อให้ผมจะไม่ได้เดบิวต์อ่ะ ผมก็ดีใจละที่มีคนรักผมผมก็คิดว่าไหนๆก็มีคนรักเราขนาดนี้ถ้าเราไม่ได้เดบิวต์เราก็ เอาไปต่อยอดไปทำให้คนยังเห็นเราอยู่ไปทำให้คนยังรักเราอยู่ครับผม ยังไงก็ขอขอขอบคุณก่อนเลยครับขอบคุณทุกคนที่รักแตมขอบคุณทุกคนที่เหนื่อยเพื่อแตมถึงตอนนี้มันจะไม่ได้มี moment ที่ต้องปั่นโหวตแล้วอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็ยังสามารถไปปั่นวิวให้แตมได้นะครับใน YouTube แล้วก็ยังไงเราก็จะมีอีเวนต์ให้เจอกันอย่างล่าสุดก็วันวาเลนไทน์นี้ก็จะมีแฟนคลับแตมก็จัดเขาเรียกว่าอะไรคาเฟ่แกลเลอรี่ครับผมผมก็ไปนะครับก็ถ้าใครอยากมาเจอกันก็มาเจอแตมได้นะครับ สิบสี่ถึงสิบหก นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเพลงเดบิวต์ช่วงเดือนเมษาแล้วก็แฟนมีตช่วงพฤษภานะครับผมยังไงก็จะรอนะครับ